เลยใช่ไหมเนี่ย
ระวังเท้านะคะระวังเท้านะคะ เดี๋ยวบอกว่าป้ามาถึงแกล้งเลยแย่เลย
เอาเชือกผูกไหมผูกเชือกไหม
ก็ดู
อ้าวสั่งเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวใส่จานให้นะคะ เหนื่อย รีบใหญ่
ชื่อชื่อ แจ๊ะ โอ้ยายยิ้มหน่อยสิ
ค่ะทะเลนะคะ ทะเลก็สั่งได้เลย ค่ะ
มองกล้องนิดนึงครับรบกวน รบกวนมองกล้องสักนิดนึง
อ๋อ มาไม่ได้มอง
หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาใหม่
อ้าว ยอดเลย
นะคะ รอยหายไปละครึ่งมือไม่มี
ป้าบอกมาห้าจานนะ
บอกสอง
ของหนูเอากี่จานคะ ของเราจะเอาด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ใครเสร็จด้วยอ่ะ
อัดวีดีเลยเหรอ
ป้าแก้วผมว่ายกเรือขึ้นมาเลยดีกว่าว่ะ
ขึ้นมันยังไม่ได้อะเลยแค่ถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นแล้วเนี่ย ปีที่แล้วยังขึ้นได้ปีนี้ยังขึ้นไม่ได้ยกขึ้นมาสูงใช่ไหม
ความสามารถพิเศษความสามารถป้าแก้วพิเศษอะไรรู้ไหมฮะ พายเรือเป็นว่ายน้ำไม่เป็น
ได้กลัวไงต้องบอกหนูไว้ก่อน เดี๋ยวป้าชนเป้ง
นี่ใครจะสมัครเป็นลูกสะใภ้ได้ฮะลูกลูกชายเรียนโทที่อเมริกาอยู่
อ้าวไม่กลัว
จะจบ เอ แบค อยู่จบ เอ แบค เสร็จแล้วก็ไปเรียนโทที่อเมริกาอยู่ ใครสมัครได้นะป้าแก้วจะขึ้นแล้วแทน
เฮ้ยร้อนมากเลย ยกกรอบก็มีนะคะ
เยส เดี๋ยวลองภาพเสียงเว้ย เส้นนะครับก็เป็นเส้นสีเหลืองตอนเป็นเส้นผัดไทยที่กรุงเทพมากๆเลยอ่ะโอ้ ไข่สองฟองใส่เส้นเยอะนี่เลยลูกนี่ผัดจานนี้
เราทอดเกี๊ยวไม่ทันเลยทอดได้น้อยเดียวเดี๋ยวก็ทอดใหม่
ทักษะของย้ายคือผัดแล้วเรือไม่สั่นนะครับ อันนี้เป็นน้ำทอง
อันนี้เป็นน้ำน้ำอะไรอ่ะ
อ๋อน้ำธรรมดาลูกน้ำฝน
อ๋ออันนี้เป็นน้ำธรรมดา
ไม่งั้นมันเส้นมันจะไม่นิ่มไงคะ
อ๋อ
เส้นมันแข็ง
อันนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรครับ
อ๋อนี่ใส่ฟักทองนะคะนี่เส้นผัดไทยใส่ฟักทอง
อ๋อ
ของเราจะทำพิเศษ
อ่าเรามาติดป้ายว่าผัดไทย
<laughs>
เส้นที่เราเห็นเหลืองๆนั้นเป็นเส้นผัดทองเส้นผัดทองเส้นฟักทองนะ
เส้นผัดไทยนี่แหละค่ะแต่ป้าใส่ฟักทองหน่อยนึง จ้า
เป็นภาคเมาขี้ตา เยี่ยเมื่อยเหมือนกัน
ตอนแรกมีตั้งเจ็ดสีนะ ไม่ไหวเหนื่อย
อ๋อ
เลยเอาสีเดียวสบายกว่าเหนื่อยมากไม่ไหว
แล้วนั่นก็เป็น น้ำ
อันนี้น้ำมะขามมาลูก
น้ำมะขามครับ
ใจให้หนูหยุดเดี๋ยวพลาดตกน้ำไปป้าช่วยไม่ได้ แต่วันนั้นเกาหลีมันตกน้ำปลาตีเขาใหญ่เลย กลัวเขามาจับเรือล่มมาปลาตกไปด้วยนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น ตีมือเขาใหญ่เลยลุงตือต้องมาจุงขึ้น ทำด้วยตกใจด้วยกลัวมากเลยวันนี้ตัวสั่นหมด
หนาวอ่ะ
ไม่ใช่นึกว่าป้าตกน้ำด้วย
อ๋อ อันนี้เป็นถั่วเขียวที่โตแล้วนะครับ
หรือเรียกว่าโซ
หรือเรียกได้ว่าถั่วงอก
อยากผัดผัดไทยไม่งอกไม่กล้าเลย เป็นเหมือนแบบใส่เยอะมาก
เออ ส่วนอันนี้เป็นกล่องโฟมนะครับ
จานโฟมค่ะ
เออชาม
ให้น้องไปก่อนนะคะ
อ่าผมไม่รีบ <coughs> อ๋อมีการโรยท็อปปิ้งนะมีบลาบลาบลา
ใส่ไปผัดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ของไม่ได้เครื่อง แต่เอาง่ายๆเลย โอ้ของหนูใส่พริกได้ไหมลูก ไม่ได้ค่ะ
อ้าว อันนี้เป็นการทำบุญนะปล่อย ปล่อยอะไรบางอย่างลงแม่น้ำไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะปลาเยอะ ของแข็ง
ถูกต้องนะ